สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเนื่องด้วยไม่สบายเนาะเสียงก็เลยไม่มี แต่พอเสียงมันกลับมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ปกติก็เลยจะมาเริ่มอัดคลิป วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงหุ้นบริษัท Land and House หรือว่าหุ้น LH นั่นเอง หลังจากที่มีการประกาศงบ เก้า เดือนแรกออกไปนะครับ เรียกได้ว่ากำไรเนี่ยลดลงไปเยอะมาก แต่ว่าเขาคาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาส สี่ จะกลับมาโตโดดเด่นนะครับ จากรายได้จากอสังหาริมทรัพย์เอง แล้วก็รายได้จากการขายสินทรัพย์ กำไรจากการขายสินทรัพย์ในครั้งนี้ จะทำให้บริษัทกลับมาปันผลเด่นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งปันผลที่เขาคาดการณ์เนี่ยก็ประมาณราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปเริ่มดูนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจในการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการเล่าข้อมูลไม่ได้ชี้ชวนชี้แนะ ให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตัวนั้นๆ มาเริ่มดูที่งบ เก้า เดือนแรกของบริษัทกันเลย ใน เก้า เดือนแรกบริษัทมีรายได้จากการขาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท ในขณะที่งวดเดียวกันของปีก่อนมีรายได้จากการขาย สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท ลดลงไปประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ราวๆลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสัดส่วนรายได้จากการขายบ้านมาจากบ้านเดี่ยว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทาวน์เฮาส์ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คอนโดมิเนียม หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ากำไรจากการขายอสังหาริมทรัพย์จะลดลง แต่ว่าใน เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมปรับตัวเพิ่มมากขึ้น โดยส่วนแบ่งกำไรจากเงินในบริษัทร่วมเพิ่มขึ้น สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ในช่วงของ เก้า เดือนแรกบริษัทมีกำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสามสาม บาทต่อหุ้น ถือว่าลดลงเยอะมากๆเมื่อเทียบกับในช่วงของปีก่อนๆ ปัจจุบันราคาหุ้น Land and House วันที่ สิบเจ็ด อยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้า สตางค์ ถึง เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ ก็ถือว่ามีการปรับตัวลงเยอะมากๆนะครับ เหมือนราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงมาก่อนที่งบจะออกอีก เหมือนรู้แล้วแหละว่างบน่าจะไม่ดีนะครับ ก็คือโดนเทขายมาตลอดระหว่างทางก่อนที่งบจะออก ปัจจุบัน พี อี ของหุ้นอยู่ที่ สิบห้าจุดสองแปด เท่า เป็น พี อี ที่ถือว่าสูงมากๆเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของปีก่อนๆ ก็เป็นผลมาจากบริษัทมีรายได้จากการขายอสังหา เอ่อ มีกำไรจากการขายอสังหาที่ลดลง แล้วก็ถ้า คิว สี่ มันกลับมาได้รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กำไรที่ฟื้นตัวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใน คิว สี่ จะมีกำไรจากการขายสินทรัพย์ของบริษัทเข้ามาสมทบด้วยอะไรเงี้ย มันก็น่าจะทำให้ พี อี เนี่ยปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ ปัจจุบันบริษัทเองก็มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับ ห้า ปีที่ผ่านมาอยู่ในระดับราวๆ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ที่ลดลงเราจะเห็นได้ว่าในช่วงของไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง บริษัทเนี่ยมีการเปิดโครงการที่น้อยมาก แล้วก็มูลค่าโครงการเนี่ยไม่ได้สูง จะมาเร่งเปิดในไตรมาสสาม แล้วก็ไตรมาสสี่ที่เปิดเยอะสุด ซึ่งไตรมาสสามที่เปิดเนี่ยก็มีโครงการใหญ่ๆอ่ะเปิดจริง แต่ว่าเขามาเปิดในช่วงของปลายเดือนกันยา หรือว่ากลางๆเดือนกันยา ซึ่งมันโอนไม่ทันก็เลยทำให้รับรู้รายได้เนี่ยไม่ทันนะครับ ก็คือรายได้โครงการที่เปิดในไตรมาสสามเนี่ยอาจจะไปรับรู้รายได้ในไตรมาสสี่แทน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาบริษัทเองก็ได้มีการเปิดโครงการวันเวลาณเจ้าพระยาที่เปิดตัวไปในช่วงเดือนตุลาคม มียอดขายเริ่มแรกอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ ซึ่งมูลค่าโครงการอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถือว่าเป็นคอนโดที่มีมูลค่าโครงการเยอะมากๆ แต่มีรายได้จากต่างประเทศเพียง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เท่านั้น อันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถที่ไปดูโครงการนี้ได้นะครับ อันนี้แอบ tie-in ให้เขาเนาะ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จเนาะ แล้วก็ยังมีใกล้กับโรงเรียนเอกชนหลายๆแห่ง แล้วก็โรงพยาบาล ก็ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจแถม เอ่อ ทำเลยังติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย แต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่ เราคงแบบไม่มีตังค์ซื้อหรอกเนาะ ก็ซื้อหุ้นเขาแทนแล้วกัน ในขณะเดียวกันเองนะครับ ในช่วงของเดือนธันวาบริษัทก็จะมีการเปิดโรงแรมอีกแห่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโรงแรม แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ สุรวงศ์ ก็อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้จากส่วนนี้เพิ่มมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาบริษัทมีแผนขายโรงแรม แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ พัทยา แล้วก็ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ สเปซ พัทยา มูลค่า เก้าจุดสี่ พันล้านบาท ให้ Trust เพื่อการลงทุนสิทธิ์การเช่าอสังหาริมทรัพย์ LH Hotel ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ ก็จะทำให้บริษัทมีกำไรจากการขายสินทรัพย์ราวๆประมาณสักคาดการณ์ สองพัน ล้านบาทเข้ามาในไตรมาสสี่ หรือว่าในงบ คิว สี่ นั่นเอง การขายสินทรัพย์ในส่วนนี้ก็จะมาช่วยชดเชยรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ในช่วงของ เก้า เดือนแรกที่มันลดหายไปเยอะมาก ก็จะทำให้บริษัทมีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมออยู่เช่นเดิม แล้วก็ในการประชุมนักวิเคราะห์ที่ผ่านมาในปีหน้าของ คิว สี่ เอง บริษัทเองก็มีตั้งเป้าว่าจะขายห้างสรรพสินค้าในพัทยาก็คือตัวเทอร์มินอลพัทยานั่นเอง ขายให้กับกองรีทนะครับ แต่ว่ายังไม่มีแผนที่จะขายสินทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา เนื่องด้วยสภาวะตลาดไม่ค่อยเอื้ออำนวย ซึ่งในการประชุมนักวิเคราะห์นะครับ เขาก็มีพูดถึงตัวห้างเทอร์มินอลพระรามสามนะครับ ก็พูดคุยในเรื่องของจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการของห้างสรรพสินค้าเนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต่อวัน ซึ่งอาจจะต้องปรับลดค่าเช่าลง ปัจจุบันบริษัทเองก็มีการพัฒนาโครงการท่าเรือพระรามสาม เพื่อที่จะดึงดูดฝูงชนนะครับ ให้มาล่องเรือชมพลุในช่วงของปีใหม่นะครับ เพื่อที่จะดึงลูกค้า มาใช้บริการของตัวห้างสรรพสินค้าด้วยนั่นเอง จากที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็สรุปคร่าวๆว่ารายได้จากการขายอสังหาของบริษัท Land and House ในปีเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงเยอะมากๆ จากโครงการที่มาเร่งเปิดตัวในช่วงของท้ายๆเนาะของปลายปีอย่างเงี้ย แต่ว่าในปีนี้บริษัทอสังหาหลายๆที่ก็ ยอด กำไร รายได้ออกมาหรือว่า พรีเซล ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะลดลงเยอะมากๆ ก็เป็นผลมาจาก ลูกค้าจากต่างประเทศอาจจะยังไม่กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ที่มันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความกังวลในการที่จะกู้ซื้อบ้านนะครับ ว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันสูงไปหรือเปล่า แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเองก็มีเหมือนข่าวในเรื่องของเออแบบจ่ายดอกเบี้ยบ้านไปแล้วมันแบบหักแต่ดอกอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆคนอาจจะกังวลในเรื่องนี้อยู่ ก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้กลุ่มอสังหาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระทบ เพราะว่าธนาคารเองก็ไม่ค่อยปล่อยกู้เท่าไหร่นะครับ คือมันกู้ผ่านยากอะไรเงี้ย ยังไงก็จบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้ครับ ใครมีข้อคำถามสงสัยหรือว่าอะไรก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย